สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเอ็กครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การปอกทุเรียนนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีมีดครับ แล้วก็ตัวถุงมือนะครับ ถุงมือนี่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดนะครับ น้ำทุเรียนตำมือนะครับ ก็ใส่ถุงมือไว้นะครับอ่ะ อันนี้ซื้อมานะครับ ก็ ทิ้งไว้สองคืนนะครับ สุกนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะ สำหรับคนที่ ชอบทานนิ่มนะครับ น่าจะโอเคนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราทำการ ปอกทุเรียนเลยครับ นี่เลยครับ การปอกทุเรียนนะครับ ก็เรา จะใช้มีดนะครับ ปาดลงไปนะครับ อ่าระหว่าง อ่าภูหนึ่งไปอีกภูหนึ่งครับ สมมติ ง่ายๆครับ จะมีภูใหญ่หนึ่งภูอีกด้านซ้ายหนึ่งภูก็ เราหาจุดกึ่งกลางครับของเขานะครับ แล้วก็ใช้มีดปาดลงไปได้เลยนะครับอ่ะเริ่มครับ อ่ะนะครับ อันนี้ถอดถุงมือได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า อ่านี่เลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้จะค่อนข้างนิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองคืนนะครับ จากจากร้าน ถ้าทุเรียนเขาเรียกว่า อ่า เนื้อในมันยังแข็ง หรืออาจจะเป็น